กำลังย่างไปเบื้องใบสีมาเนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่นทุง,ง,ทง,ทงนี่ยฮะทงทงนาอันนี้คงเมืองเขาเจ้านะทุกคนคงเมืองน้ำไซนาฝนตกเมื่อคืนนี้นะตกแหงหลายคืนนี้นะโอ้มีป่าน้อยหลายเลยทีมงาน เห็นดานมันตกมาตะคูเขาเขาควายามันจะสนไฟระเบิด AL2 SOG ห้อบวกตรงไอ้ตามคืนมันแล้วแหละเซาซีนับสองโอบวกสู้สู้หินส้มสุดกันของพวกแม่นเลยหินอะไรเลยนี่หินขาวนะหินแก้วน้าฟ้าน่ะลักษณะเป็นหินที่เป็นหินแก้วเนี่ยหินใสหินแก้วใสเออใสหินปนเลยนะ เป็นธรรมชาตินะโมเมนสิ่งใดที่อันนั้นเป็นแรงที่จุดหนึ่งเป็นธรรมชาติเห็นนี่มันเป็นริมเป็นริมออกเลยเห็นนี่นะเวลาทัดนะมันจะเป็นริมออกเลย่นเห็นนั่นฟ้ากันแล้ว เป็นหินผสมโ <ừ, S 2> มเมนตัลเลนนิดนะโมเมนคนละอันทันแจงนีเนพเป็นแก้วละแม,เม่เนื้ออันเดียวกันกรับวันหินอันนะ่ะแกนผ้าหินผ้าหิน หลังจากละน้อยพาทุกคนสมเบิงหินเนาะหินที่ประชาชนคิดว่าเป็นหินนันใบเสมาหรือว่าหินศิลาจารึกเนาะแต่ว่าเขาละน้อยไปเบิงแล้วโบเมนเนาะมันเป็นประเภทหินน่านฟ้าหินนางฟ้าอย่างประมาณนี้เนาะที่เป็นหินแก้วเนาะแล้วลาโนยจะพาทุกคนไปสํารวจอ่าสถานที่ที่สองเนาะที่ละโนยจะไปทํางานเนาะทุกคนเนาะไปฮับชมกับละน้อยเนาะ พราะว่าละน้อยจะย่างสำรวจบริเวณนี้เนาะทุกคนเนาะว่ามันสิพบอีหยังแดประมาณใดเดเนาะทุกคนไปไปย่างกับละน้อยไปชมวิธีการเฮ็ดเวียของละน้อยนำเดเด้อทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ละน้อยเด้อเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อเด้อเนาะแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ละน้อยหลายๆเน้ขอบใจหลายๆจ้าทุกคน การย่างออกสำรวจนะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาละน้อยมาสำรวจเรื่องใบฉีมา mm. เห็นสิลาจารึกที่ว่าประส,ะส่วนขาเจ้าว่าเขาเจ้าพบเห็นอยู่บริเวณนี้แต่เขาละน้อยกําลังมามาสอกเพราะว่าตอนนี้เขาเจ้าถางป่าเฮ็ดให้เนาะอันนี้เม็ดป้าที่เขาเจ้าถางเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนแล้วมันสิเห็นบอกกาลังสอกอยู่ทุกคนว่าสิเห็นบอกเพราะว่าป้าโต ทุบหนาแหงพากก,กำลังซอกอยู่เมื่ทุกคนเมื่อทีมงานเลยหวังว่าจะเห็นหวังว่าจะเห็นาน,น้อยกำลังยางสำรวจกับทีมงานหลายคนจำนวนไล่โอ้เคืนว่าเห็นแล้วทุกคน เพิ่นว่าเห็นแล้วเพิ่นว่าเห็นแล้วเพิ่นว่าเห็นแล้วเนาะเขากำลังไปเบิ่งว่าแม่นบอกน้อยกำลังย่างไปเบิ่งโอ้แม่นบ่เห็ดอันเดียวบ่กพอเออฮันเดียหนึงก่อนอันนี้โอ้แม่นะไรเนาะอันเดียนี้เมนข้าเจ้าคุดโอ้อันนี้เป็นอันนั้นจะดีด้วยนี่เพิ่นเฮ็ดอัน เป็นท่านจะดีได้ไหมตัวนี้ตัวนี้ก็แม่นเลยโอ้ออกไปได้นะอันนี้แม่นหินศิลาจะลึกใบเซมาเนะ อันนั้นจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองเนาะน,น้อยจะไปเบิ่งจุดที่สามอ,อากาศบโบฮอนดุดแต่ว่ามันยางป้านอันนี้เนื้อไหลไข่น้อยคือกันได้ถูกขุดเลยอนี้อาง้มเนีโอ้นี่ป้ายมันนอนภายนอก โอ e ้แตกแล้วมันต <Eat. S 2> <Mars ha. S 1> ังคือซับหน่วยซ้ำนี้เออตังหน่วยซับน้อันนี้นี่เันเขาได้ให้เงินให้ซำมาเขาตั้งมาขุดมาเอันบีซิมกะได้้วบีิมได้ยินเขาว่าได้โชจำหายแจ็คตัวนี้บอกคือตัวนั้นถั้หมเออแล้วนที่แล้ว้โตวแล้วอ่ะบ่ โมเมี่ยนหนึน่งมดนีน่ทำแม่งหรอดูยังไงออกมาสามจุดที่สี่โอ้พาป่ากระไรเฮีนยนี่นะ ไปร้ทุกคนสองยังนนะ่ะสองสามสี่ห้าระวังได้เชงเพชร ฮ้อโหลอันนี้ทีมงานเนาะทุกคนเนาะทีมงานย่างสำรวจบท่าน ตอนนี้ฮกบุหินนี่เนาะฮอ,อนเขียนบ้านให้ให้บ้านอาศัยข้าวข้ามัดข้าวมข้ามัดฮะนน้อยจะมาขึ้นทะเบียนขลนน้อยจะมาขึ้นทะเบียนไว้ละกันเทกเอาทุกอย่างเอาสิน้นส่วนแล้วก็แต้ไมไว้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ เป็นใบเซมาเนาะจะเตกต่างกันแต่ละใบแต่ละอันจะเตกต่างกันบางอันก็มีลายบางอันก็บ่ได้มีลายนะเนาะแต่ว่ามันจะเป็นหินเนื้ออ่อนเลยทุกคนเป็นหินเนื้ออ่อนเป็นหินพุุยอันนี้นะหอนเมือ่อยส่าไหย่กคือกันแต่ว่าอยู่ตัวไอเบียวหันงามนะ เขาอเเีเป็นเป็น,น,นเป็นนั้นจะดีเลยเป็นแทนบอนบนบนฝั่งนะเ,ออเป็นขาดเป็น,น,นันกระบอกขนาะดตัวขอยเบี้ยวขนาะดตัวใหญ่เขาเฮ็ดให้ลายลหลบๆลาต่อเนาะมันง่าย

กลังยานจับจีพีเอสไอบุ๊กไอ้มันโตอินเทอร์เน็ตว่ะลงมาแล้วอะเสียงมันมา ยนจะลงแล้วยนจะลงแล้วแพ้วมาปุ้นโอ้โหไปยังลนค่อยๆให้เพ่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 ยนสิลงยนสิลง ย้อนสิลงย้อนสิลงย้อนสิลงย้อนซีลงอบ่งเงเดินเบิ่งเดินเบิ่งเดินเบิ่งเดินยอนอนแนนแนนแนนเปเปเปโอ้เก่งหลายปลาเบียวสุดยอด แม่เนาะเขาเฮ็ดทับกันทีนี้าับบกพร่อบกร่งต้องกานเงาวะ่ยินดีผานการใสงานมาแล้วผานการใสงานมานแบเงียบเงียบเมเนี่ยใส่กับเบี้ยวจุดเบิดเดยนี่คือจุดที่สี่เนาะทุกคนเนาะอันนั้นหนึ่งสองสามนี่จุดที่สี่ตัวนี้ จะเป็นจุดที่ห้าหลังจากที่อนามัยแล้วเนาะจะมาขึ้นทะเบียนอีกบัดหนึ่งเนาะแต่ว่านี้ยังไม่ได้ขึ้นเนาะเราน้อยมาไทายก่อนอันนี้จะเป็นจุดที่หนี่จะเป็นจุดที่6ระะว่างที่ว่าย่างสำรวจมันพบยุหกจุดแต่ว่าระว่างนี้จะนําอีกบัดหนึ่งว่ายัางเชียังลงเรืออยู่บ่นเนาะเพราะว่ามันเป็นเขตให้เขาเจ้าที่หกหรือเกินทุกคนแต่ก็ยาา่างผ่านปลาผ่านดงมาเพื่อจะเห็นใบสีมาแล้วก็เห็นศิลาจาลึกนี่เนาะทุกคนเนาะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็เดินป่าอีกเดินหน้าต่อไปได้ EPC เลยเดีมุ่งหน้าไปหาจุดที่สองอีกนะวันนี้จุดท,ที่สองที่ว่าเขาจะว่า มีอยู่ศกกรแล้วก็ก็เลยพากันเดินทางแต่ว่าวกินข้าวเที่ยงแล้วตอนนี้ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งโมงทุกคนเพราะว่าฝนสิตกก็เลยเราไม่ได้พักเลยกินข้าวเที่ยงแล้วก็เดินหน้าต่อเพราะว่าฝนสิตกหม้มเนาะฟ้ากำลังมืดฝนยยางไปตามทุ่งนาเขาเจ้า เมื่อยหลายฮ้อนกินน้ำมืดสองตุกกแญ่ละโอ้เป็นขวดได้นน่เนาะขวดไม้ขวดไม้ทุกคนู้ได้มักเดินทางู้ได้มักเดินสำรวจสอบออกเดินทางประจันภัยฝากสมคลิปละน้อยสาวเซียงควางนำเด้อคือเนาะเียงหยังก็ ไอชัางอ้แห้งตีนผูขักเลยเนาะบาะนดี้เนาะายแล้ว่าใกล้ๆไาสันถ้าเฮาย่างมายูพูนออาว่าจิมากินข้าวอยู่ตู้พันเออเที่ยงนาทงหน้า โอ้ฟรับลมลมเย็นดีแล้ววันนี้นะหู้เย็นชื่นใจเท่เจิบเจิบอะโอ้แกจิตีนหูเลยเนาะเนี่ยนาี่เนาะตอนนี้ยุททงนานะทุกคนเนาะยุททงนา ออมหอบไปทงนากําลังย่างไปตูป้มไลุกค,คนอะไรตู้ตู้ตหักวะ โอ้อันนี้แ่าเพื่อนเววหันเวนบอกออันนี้แบบเพื่อนวานนะ่ะโอ้สองกอนเขาเจ้าย้ายมาเตะทุง่งนาที่เห็นบอกเออด้เจ้าเโยเห็นแลเออตอ้อันนี้มันแตกแล้วเนาะอันนี้เนาะตัวนี้แตกแล้วนี่นะ ฮึฮง่ยแม่นแม่ขอนกึ่งมาไว้นี่ยู่ี่อยนนี้มันหไม้น่แม่นแม่นแล้วปลายซวยนี่แม่นนี่ก็แม่นว่กค่ะหินไม่น้ำาเลย ่ใจแต่ว่ามาเิล้ต้องฟังไม่เท่าท่นเล่าื่องั้เแนวคผ้านเคุณาอคีใครเอาไปทู่คีหลังจากหอดตู้โบหอด ห้านาที pigeon, jis, rated, ทุกคนฟ้ามืดฟ้าลมฟ้าห้องมาเลยทุกคนอากาศเปลี่ยนกมลองเลยตอนมานะทุกคนเบิ้งทางที่ละน้อยมาเห็นบอกเดี๋ยวขากลับละน้อยจะทายให้ทุกคนเบิ้งเนาะว่ามันสิเปลี่ยนจังไดป้าทุกคนมาเบิ่งไหมฝนกำลังตกบักแห้งฝนมาแล้วฝนกำลังตกฝนกำลังตก เนาะดับปิกเลยโอ้ยบางว่าเขาจะกู้เครื่องเ่ะป้าวมันตั้ลงจำพูเลยาเนตพโฮ้ยแกเครื่องตะพนขึ้นก็แก้วก็ขึ้นมาพีไม่สจริงได้นังอันนี้เราพัดกระเป๋ากระเป๋าและยืนอยู่พนเตย

ฟ้าหลังฝนจากฝนตกพึมพำนี่พากลีซนฝนอยู่นี่ทุกคน นตกพมครับท้องฟ้าสวยงามน้ำเต็มทุ่งนาเลยตอนมาน้ำยังปุเต็มทุ่งนาเลยีลย่นมาน้เหนงน้ํำเต็มทุ่งนาเลยโอ้จะได้ก็ได้ถทนาเห็นนาแล้วนี่เนาะดเลย เดินทางกลับทุกคนเกือบเปื้อนมาดตัวเปื้อนหมดเลยตัวเปื้อนหมดเลยฟ้าหลังฝนสวยงามมากมากท้องฟ้าแจ่มใสขนาดฝนตกแล้วเปื้อนหมดเลยขออนุญาตเวยทุกคนเบ่งไหม เพื่อนหมดเลยขออนุญาตบาดคำเบื่อมาย่ยางกลับที่พักอยากกลับไปหารถโอ้ป,ปียกหมดแล้วหน,นห,นนหน่อยหน่อยเบียเนโอ้น้าสองสี่เออน้ำสองสี่อ้ <c oughs> <c oughs> ท okay, uh huh. hey? yeah. ี่ได uh ็ก huh. ดูน yeah. ้ำสองสีด้วยันตกตาเนาะคนตกบุดเดียวน้ำท่วมเลยโอ้เบียรเปียกบอเกือบเปียกมดแล้วเียนี่ เปี้ยวอะเขี่ยเล็บคีมได้บ่มันคตรเย Lò vàng đưa Lò vàng đưa thuốc khôn Ai xem phết nộ Lò vàng, lò vàng, ai xem phết Bỏ biểu, bỏ biểu Biết ở đây Oh, oh no Hãy biểu phải con. บโอบุบเบี่ยวเปียกแท้ๆเว้นออกป่าคนละมันไอ้ขึ้นไปแล้วดิดิข้บานหันหอดพุ่นแล้วดิได้ป่ไปตัวนี้แหละตัวนี้แหละจ่อลัดไปได้เดีอย่เนาะ bà sợ mà chữ sữa y tế bà chị nga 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 à มีหม้อดิมีหม้อแกงดิดูยทางโค้งมันพัดดีมีน้ำรัดรัดอันนี้ไปซะ อุยอกมาจากบนทางยากแล้วและแล้วก็หดทางรถที่รถมาจอดไว้ทุกคนย่างมาผ่านฟ้าผ่านฝนผ่านลมผ่านหนาว <c oughs> จับจุดแล้วมเมื่อย เงินอ่านั้ะมาแบ็ดเมื่อวานี่น,น,น,นี่แค่ไหมดูดูนี่ฮิตคืนให้เนี่ยฮิตเลยพ้นผ่านหนาวผ่านร้อนมากมาก เห็นผ่านกล้องแวบๆเอาว่าเห็นนี่กะนไม่หร่ เครื่องไว้ให้คุณใครได้สุดมือเล้อือสัญญาละน้อยก็ถึงที่พักแล้วทุกคนเปื้อนหมดเลยดูละน้อยสิทุกคนละน้อยเปื้อนหมดเปื้อนหมดเลยร้อนเมื่อยคุกรถเมื่อนี้นะฝนตกแดด ทบิดแดดฮอนฝนตกเมื่อยขนาดเลยทุกคนดูทรงเสือ้อละน้อยที่เปียเปื่อนหมดเลย <c oughs> บายบายทุกคนแล้วพบกันีนพีใหม่เด้อขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ละน้อยเด้อทุกคนเนาะแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้อเนาะบายบาย